มาเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox เกมนี้นะครับ Great Western Trail นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Argentina นะ ก็เดี๋ยวจะมี สาม คนนี้นะครับ เป็นผู้ช่วยนะครับ หลายคนจังวะ นี่ครับ ต้า จัสเปอร์
อ่ามือผมออกได้เหลือสองคน
นะครับแล้วก็โย อายุ แกะ อันนี้น่าจะมี จัสเปอร์ คนเดียวที่เคยเล่น ยูเคยเล่นปะเวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ยขายวัว
อ่าอ่า
ใช่ไหม อ่า Great Western Trail เนี่ย เป็นเกมเขาเรียกว่าเกมยูโร ที่แบบเข้มๆ ก็คือมันจะมีความซับซ้อน ซ่อนเงื่อน แต่พี่อะเคยไปหลอกเพื่อนเว้ย <coughs> เพื่อนพี่เป็นคน คนอินโด แล้วมันบอกว่ามันอยากเล่นแบบอะไรแบบง่ายๆ แบบแกล้งคนอื่น พี่บอก อันเนี้ยมันเหมือนมันเหมือน Monopoly ก็คือแบบคุณก็เดินเดินเดินไปเหมือนเกมเศรษฐี แล้วก็สร้างบ้านสร้างแลนด์มาร์ค
ผมเพิ่งพูดพี่บอกพี่ไม่ชอบ Monopoly แต่พี่ซื้อแต่ละเกมนี่แบบ
ไม่พี่ไปหลอกเขาไง ว่าแบบเนี่ยพอมาตกตรงนี้แล้วก็จะโดนคิดตังอะไรอย่างเงี้ยแบบแกล้งคนอื่น สรุปพอแม่งเล่นปุ๊บปวดหัวแบบไม่เอาแล้ว อ่ะ แกะมาเจออะไรบ้างครับ เดี๋ยวเกมนี้จริงๆมีน่าจะบอกตรงนี้นะ สิบสอง ขวบขึ้นไปนะครับ หนึ่งถึงสี่คน
เรามีใครไม่สิบสองไหม
ฉกรรจ์ละ
ดูจากหน้าแล้วน่าจะเกินอยู่
ฉกรรจ์
ผมยังแบบ
พร้อมสร้างครอบครัว
สิบสามครับเฉียดมาก
อายุสมอง เจ็ดสิบห้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบนาที
อายุสมองนี่สี่ขวบครับตอนนี้
อ่ะ โอเค มาดู rulebook ก่อนนะครับ แบบเร็วๆ อ่ะ แล้วก็มี นี่คืออะไรวะเดี๋ยวนะ Way of Gaucho อันนี้คือโซโล่ป่ะ อาจจะ แล้วก็มี appendix นะ เพราะว่า building แต่ละอันก็จะอธิบายแบบละเอียดตรงนี้เลย มันเป็นเวอร์ชันแบบอัปเกรดจากของเก่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันเก่าๆ หน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตร แต่อันนี้มันยังดูแบบรู้สึกว่าคาวบอยอะไรประมาณนี้หน่อย
กลิ่นอายเหมือน Civil War สงครามกลางเมืองเลย
อ่ะ เปิดมา ไม่นี่มันเป็นที่ อาร์เจนนะ อาร์เจนตินา อเมริกาใต้อย่างเงี้ย อ่ะ บอร์ดเป็นสี่พับ บอร์ดหนาดีด้วยนะ
อืม
โอเค แล้วก็มีการเปลี่ยน layout นิดหน่อย ถ้าไอเวอร์ชันก่อนเนี่ย ไอตัวคนงานมันอยู่ด้านซ้ายใช่ไหม แล้วก็แบบเริ่มจากมุมนี้ไปมุมนั้น อันนี้น่าจะเริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้แล้วก็ค่อยๆเดินไป แล้วแต่เราจะไปทางไหน เดินขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไปส่ง ทีนี้ เวลาส่ง ส่งวัวเนี่ย มันก็จะส่งได้หลายจุดด้วยนะ คือปกติมันต้องไปส่งตรงนี้เลยใช่ไหม ส่งแบบสถานีรถไฟอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะมีความแบบว่า ถ้าเรา มี shortcut อย่างเงี้ย ก็จะส่งได้เร็วขึ้นนะครับ เกมมาดูบอร์ดกัน
ก็คือว่าง่ายๆก็คือ Game of Life แต่แบบซับซ้อนกว่า
อืม อืม แล้วก็ อ่ะ อันนี้คือของดีเลย Player Board อันเนี้ย Double Layer เห็นแบบชัดเจนเลย หยิบมากูก็รู้เลย เนี่ย ไม่ต้องกังวลแล้วว่าวางแล้วจะเลื่อนอะไรเนี่ย เขาเรียกว่า Double Layer วางแล้วล็อกอยู่กับที่ นะครับ มี
เล่นได้สี่คน
มีสี่อันก็สี่สีเลยปะเนี่ย
อืม
อ่าสีสี
หนึ่ง สองสาม สี่ สี่สี
อ่ามีสีน้ำเงินสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีแดง
อันนี้ คือ
player player
อีหยังวะ อันนี้อะไรสักอย่าง
ต้องอ่าน rulebook
ใช่ โอเค แล้วก็ดูดู organize ของกล่องหน่อย อ่าอันนี้เป็นตัว scoring card นะครับ
โซโล่
แล้วก็ อ่ะ การ์ด
อ๋ออันนี้สำหรับ
แกะอะไร
ครับผม
โซโล่ครับเป็นเหมือนเอ
โซโล่ใช่ไหม
ไอ หรือว่าอะไรถ้าเล่นเอ่อ
อ่า โอเค อ่ะ แล้วก็มีถุงมาให้สองถุงนี้นะ A B C อ๋อ มันแบ่งมาให้เลย ก็คือเอาไว้ใส่พวกโทเค็นของ A B C เอ้า แล้วโทเค็นไปไหนวะ
นั่นปะ
เกมนี้ไม่มีโทเค็นเหรอ
ได้
โอ้มีอีกเหรอโอ้
มันจะไม่มีโทเค็นมันจะเล่นยังไง อ่ะ เทออกมา
โทเค็นนี่คืออะไรอะครับ
ก็นี่ไงพวกไอ้พวกชิ้นส่วนพวกเนี้ยที่เป็นแบบตึกราบ้านช่อง แล้วก็ อ่ะมันมันอยู่ในพลาสติกที่ต้องแงะออกมา
อ่าโอเค
โอ้โห หนา หนาจัด พี่ก็ว่าอยู่ว่าทำไมบอร์ดมันดูแบบลอยๆขึ้นมา
อืม
อ่ะ อันนี้การ์ดวัวนะครับระหว่างที่แกะอยู่
อ๋อมีพื้นที่ มีตัวไว้
ให้ดูการ์ดวัวหน่อย
โอ้
การ์ดวัวตรงนี้ก็จะมีเอามีทั้งการ์ดวัว มีทั้งการ์ด objective นะ น่าจะต้องดูจากด้านหลังหรือเปล่า
หนึ่ง
อ่ะ ด้านหลังก็จะมีอยู่ เป็นแบ่งไว้ว่าแต่ละการ์ดโซนอะไรนะครับ
แล้วก็มีนี่
มารัวๆ นี่โทเค็นเห็นไหม อย่างเยอะ เนี่ย มันมีทั้งหมดกี่อาชีพนะ ขอดู player board ก่อน ตอนนี้มีทั้งหมดสี่อาชีพ ก็จะมีไอ้คน น่าจะแบบเหมือนคนเลี้ยงวัวใช่ไหม มีคนที่สร้างบ้าน มีคนที่ทำเรื่องรถไฟนะครับ แล้วก็จะมีคนเนี้ยที่เป็นแบบ เอ่อ ใช้ข้าว เขาจะเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นคนเอาไว้ส่งเรืออย่างงี้ป่ะ อ่ะก็จะมีสี่อาชีพนะ เดี๋ยวชื่อเต็มๆ เดี๋ยวต้องบอกอีกทีนึงตอนสอนเล่นนะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ นี่มีชื่อตรงนี้ เนี่ยมีเกาโช คาเพนเทโร เนี่ย มีชื่อ ชื่อแบบว่าสไตล์ อ่า อาร์เจนตินาครับ
อืม
ประมาณนี้ อาร์เจนไตน์ อ่ะ โอเค เมื่อกี้ไปไหนนะ โทเค็น อย่างเยอะ
มีอันนี้ด้วย
ใช่ อันนี้
marker
marker พวกนี้เอาไว้แปะ แปะตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็ค่อยๆปลดล็อก skill แล้วก็อันนี้เป็น
player กับเอ
ใช่ ตัว player ตัว
ว่า
player แม่ง โอเค แล้วก็ อ่ะ ขอดูตรงนี้หน่อยนะ ทีละอัน มีอะไรบ้าง อันนี้พวก building ของแต่ละสีนะครับ punch board กับเหรียญ โอเค อันนี้ อาชีพต่างๆ ด้านหลังน่าจะบอกไหมว่า A B C เนี่ยมันมีบอกอยู่ A B C นะ
อืม
มันดูจากอะไรวะ อ๋อ นี่ไง นี่นี่ A B C ตรงนี้ เพราะว่าจะได้รู้ว่ามันต้องเอาจั่วมาจากถุงไหน แล้วก็ตรงนี้นะ Rotterdam อันนี้ก็คือมันจะมี action เราจะไม่ได้แค่ส่งวัวไปที่รถไฟละ มันก็จะมีการเดินเรือด้วยนะครับ อ่า แล้วก็นี่ อุ๊ย เป็น building ของแต่ละอัน
หล่นมาละ
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้อง punch ออกกี่ดี อ๋ออ๋อมีหลายท่าเรือด้วย ไม่ใช่มีแค่อันเดียวเนี่ย มี
แล้วเวลาแกะเสร็จต้องต้องเก็บโฟมอันนี้ด้วยปะ
ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล
โฟม
อ่า เดี๋ยวเราเรามา punch แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะ เมื่อกี้ rulebook ไปไหนละ
น่าจะอยู่ใต้
rulebook อยู่นี่ ขอเช็ค rulebook ก่อนว่ามีกี่หน้า อยู่นี่ อยู่นี่ พี่เปิดอยู่ rulebook player setup board setup object of the game นะครับ gameplay แบ่งกี่ phase แบ่งกี่ phase A B C โอเค แล้วก็ action ที่ทำได้ มาดูกันว่าว่า rulebook จะจบที่กี่หน้า <laughs> เยอะละเอียดมาก นี่ไง เนี่ย ชื่อ Granjeros Granjeros เป็นเนี่ยไอคนที่เป็นอาชีพใหม่ อ่า แล้วก็อันนี้พวกอ่า auxiliary action ต่างๆ ก็จะคล้ายๆเดิมนะ แบบเอาเงินเอาจั่วการ์ดทิ้งการ์ด แล้วก็ end of game ก็เหมือนเดิมก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ track มา จริงๆ มันคือเหมือนเดิมแหละ มันแค่เปลี่ยนธีมเป็นอาร์เจนตินานะ แล้วก็เพิ่มมันนิดหน่อย สิบเก้า หน้านะ โอเค เดี๋ยว
ดูไพ่ยังครับ
ลองเล่นก่อน ดูแล้วเมื่อกี้การ์ดวัวน้องวัว
โอเค
เป็นปึกเลย เออ จริงๆ เออ วัวมันก็น่ารักนะดูดิ
ลายสายพันธุ์
โอ้ยน้องวัว
เออน้องวัวน้องวัว น้องวัว โอเค ประมาณนี้แหละ ไปละ นี่ แล้วก็ตัวคาวบอยเรานะครับ มีใส่หมวกด้วย ไหน สีสีอะไร
สีแดง
เอ๊ะคาวบอยมัดเข้ม แล้วเวลาเดิน เวลาถ่าย <laughs> จะเห็นแต่หมวก เหมือนหมวกขยับไปขยับมา อันนี้น่ารักมาก
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ